วันนี้เราจะมาเดิมพันด้วยการแข่งเป็ดเป็ดของใครเข้าใจใจก่อนรับเงินรางวัาไปเลยสิบเท่าบอกเลยว่างานนี้ทั้งสนุกทั้งบัานเล่นริงเจ็บจริง,งบรู้จนกว่าเป็ดของใครจะเป็นโน่นึไปดูกันเลยเสียงอะไรอ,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 อามาไ้ไงออหย้วเมใ้คิไม่ได้แค่มาเล่นเขาให้เป็ดไานให้คน Dạ. Dạ mới xuống. กันที่แม่น้ำที่ยาวที่สุดในนี้ครับผมในนี้ในนี้คนไนไหนคะในนี้ไงวันนี้เราจะเดินพัน้วยการแข่งเป็นอ่มันเหนื่อยขนาดนี้วาน้ำเป็ดที่เราเตรียมมาวันนี้มีทั้งหมดสิอตัวเราจะแล้วเรามี4คนเราจะได้คนละ3คน3ตัวเราจะเสียสละให้ผู้หญิงเลือกก่อนก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะมีการเสี่ยงไทยปกติเขาจะใช้เหรียญเสี่ยงทายใช่ไหมใช่ใช้อะไรตอนนี้เราไม่มีเราใช้อะไรเราจะใช้การแสที่สุดเอาอย่างี้นะอันนี้ขาวอันนี้ดำเอาขาวขาวขาวดำขาวขาวดำอันนี้ไม่มีเซรุขาหรือดำเสอยลนะ พี่อมแม่ก่อนทั้งหมดมันแบบนั้นได้ใช่ไหมแย่ที่สุดแย่ที่สุดโอเคเราเลือกก่อนสามตัวมาได้ก็ได้พี่พีอมพี่พีอมเอ้ยเฮ้ยน้องเหรอเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้สามเขาเป็นขวาเขียวค่ะดูนะครับว่ากมะปูเป็นอะไรอะไรโอ้ยพี่หมูพี่หมูเตมัสพี่พงตอนนี้เราได้เลือกทีมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม ท้าเลยถ้าเป็นตัวไหนที่เข้าเส้นชัยตรูนก่อนเนี่ยพี่ออมให้เลย10เท่าสมมติว่าพี่วันนี้เนี่ยเล่นมาร้อยหนึ่งพี่ออมจะให้เลย10บาทไม่ใช่หนึ่งอะใส่เท่าไหร่ห้าพันหนึ่งห้าสิบโอ้ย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 ไม่หนห้าสิบพันหนึ่งเหมือนกันโอ้โหเปลี่ยนอ่ะพันห้าพันห้าได้หมื่นห้าหมื่นหนึ่งโอ้โหครับผมจากแจกเป็นแสนแต่ท่านผม มาพร้อมแล้วไปแข่งเป็ดกันเลยการแข่งขันเป็ดรอบที่หนึ่งจะเริ่มขึ้นแล้วหนึ ไปไปแล้วโอ้ยกาัโอซาร่าไปลงอ็เ่เ่นหนงแงแงแงโอ้ตอนนี้สีกันมากเลยครับผมตอนนี้สีฟ้าดาอยู่นะฮะสีดาตามมาสีเขียวเีมหูอะไรเนี่ย ไปเลยไปเลยไเลนไ้ยายไปลยลยไปเลยไป นี่ครับผมเป็ดที่ชนะก็คือเป็ดของสีเขียวไม่ใช่เั็นี้ประเด็นคือเขาเป็ดที่ชนะได้แก่เป็ดสีชมพูครับผมที่สองเป็นว่าเค้ยวของแม่เองที่สามอันนี้พึ่งเข้าเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอคนที่ท้ากลับไม่ชนะเลยถูกตีพลาสเซอร์เมื่อกี้นำนะเมื่อกี้นำนะแต่ไม่รู้ว่า เป็นเพราะลมพัดหร,หรืออะไรไม่รู้ทําให้ทีอื่นชนะก่อนเ <c oughs> ดี๋ยวเราไปดูแมปที่2กันว่าใครจะชนะครับผม <c oughs> รอบที่สอง <c oughs> รอบนี้ไม่ใ้เสียครับผมแต่ให้ลุ้นนะ <c oughs> ทั้งสาคนจะต้องมาอยู่ด้วย <c oughs> เลยอ้เดี๋ยวยกองจะเปนคนฝ่อยเป็ดเองโอเคไลโกงแน่นอน อนมีพิรุธอีกแล้วนะถ้าพร้อมแล้วไปเลยไปเลยคนกับเป็ดใครจะถึงก่อนไปเป็ดแล้วนะไปไปเปไปไป็ปไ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 เไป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 ปไปไไปไปไปไัไปไ้ไ้ ของใครถึงก่อนกันนะคะทุกคนใครจะถึงก ตรงนี้โค้งสายโค้งขวาโค้งสายโค้งขวาโค้งสายโค้งขวาโค้วมาตรงนี้แล้วยังไงคะเมื่กี้เห็นกับตาเลยต่ะาตาตาตงตาตาหาตากาตองเห็นาต็นไหมตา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 ราตาาตาตาตาราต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 า แค่ปลายเส้นหมวเองครับผมสีที่ชะคือสีผมพูสีนะคือสีฟ้าผมครชนาเห็นไม่บอกแล้วไม่ธรรมดาฟ้ามาแสงตอนที่เข้าเส้นชัยพอดีต้องบอกเลยวันดานี้ยากจริงๆครับผมเพราะมีเป็ดที่ไม่ผ่านด่านนี้เยอะมากเลยผมไปดูครับใช่ค่ะสองสาสี่ห้าเจ็ดเจ็ดตัวนะครับผมนึกดูมันแตัวตอนนี้มีผู้ชนะคือกิวนี่ ซึ่งมันยังไม่เป็นเอกฉันนะผม <c oughs> เราต้องชนะแบบว่าสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ <c oughs> เอโอเคโอคชานเดี๋ยวเราจะไปแข่งทางตรงนับหนึ่งร้อยเมตรเราจะเริ่มปล่อยไปจากตรงนี้นะผมร่าไปล่าไปอหม ไม่ได้ไม่ได้ตั้งคือมันล้มจริงมันสะดุดก้อนหินดูทีมันแบบเป็นอุบัติเหตุน,นะจ๊ะอันนี้คืออ,<พ>อาบแปลานเชี่ยวนะคะทุกคนเวลาน้ำเชี่ยวอย่าเล่นน้ำกระจายไปคุณอันนี้คือไม่ไม่ไม่อันนี้มันเป็นซอมบี้กัดอสโอ้ยอาคูใครไม่ชอบ Hãy đi. Hẹn gặp lại luôn. Hẹn gặp Bay. Bay. đi đi. đi đi. โอ้โหการแข่งขันครั้งนี้เหนื่อยมากรอบสุดท้ายหมดแร้แต่ลราคนนั้นไม่ได้ทารีบมาหรือเปล่าตีนหมดเลย <c oughs> หนาวหนาวนาำเยนเ<ร>น็นมากเราบอกว่าเลยนะเข้าเส้นชัยใช่ไหมเข้าเส,เส้นชัยเส้นชัยเออขับอลเข้าเส้นชัยครับผมไม่ใช่สี่โฟกหรอเอาเลยว่ารอบแรกเนี่ยโฟกชนะ รอบที่2ทพี่พนนี่ชนะรอบที่3รอบที่3าิเลลี่ชนะ,นะครับผมเราจะหาผู้ชนะคนเดียวเท่านั้นนครับผมยังไงคะเราจะให้เลือกเป็ดข้างหนึ่งตัวเราจะแข่งทางตรงตัวนั้นน้ำเชี่ยวตัวนั้นใครถึงก่อนชนะโอเคไหมได้เรองปก่อยเลยนะพร <Okay. S 3> ้อมนะสาม อันนี้ต้องใช้ืมตั้งครับกรรมการฮะสีไหนเข้าก่อนฮะที่ขึ้นอยู่กับกรรมการแล้วตอนนี้ถ้าให้ชมกูชนะอย่างไรอะย่างเงี้ย่ะแล้ววันพูดสีเขียวนะกรรมการหนักใจสุดขอส่วนแบ่งเท่าไหร่คะขอสามสิบ ถ้าย้อนกลับไปดูภาพเมื่อกี้นะครับสีชมพูเนี่ยนํำมาก่อนเพื่อนเลยไม่รู้แต่บังเอิญไปติดวงกนหินก้อนนั้นพอดี <c oughs> มันก็เลยขางไว้ก็ผ่านมาผ่านมาปุ๊บเราไม่ได้ตั้งเส้นชัยครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเส้นชัยคนจะอยู่กับกล้องครับเพื่อจะได้มีภาพช้าให้ทุกคนดูว่าไห <c oughs> น,นก่อนถ่ายกล้องเมื่อกี้ถ่ายอะไรก่อนฮะอ่ะตอนนี้ก็าจะาถ่ายกลนนะถ่ายสีดำ <c oughs> โอเค <c oughs> พราะเพราะสีอื <c oughs> อ่นเราไม่มีภาพใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วใครเป็นเจ้าของสีดำสีนี้รอบสุดท้ายนี้เจ้าของช่องได้ก่อนจากพี่โอไปนั่นงมือนะผมแต่ว่าตัวเนี้ก็คือแบบว่าเฮงมากอะไรไม่รู้ติดติดหน้างานไรับแต่ไม่มีอะไรติดนะโอคีก่าี่ี๋ผมอันนั้นอะไรบนนู่นเป็นตางช้าง ที่สร้างคลิปได้ที่สร้างกินได้เราดูที่สร้างคลิปไม่ได้โอเคครับผมการแข่งขันครั้งแรกก็จบไปได้ดีครับผมก็เป็นพี่ยนี่ชนะไปนะครั้งหน้าก็เหมือนว่าคลรวงไปเยอะหน่อยฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็รักรถซัครีดด้วย